สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับมาคลิปนี้นะครับก็มาดูความสวยงามนะครับของหน้าองค์ปู่ กันนะครับนี่นะครับความสวยงามของหน้าองค์ปู่และบริเวณรอบๆนะครับ ขององค์ปู่กันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับบริเวณตลาดน้อยนะครับ นะครับเป็นบริเวณตลาดน้อยนะครับนี่นะครับแล้วก็ บริเวณ องค์ปู่นะครับบริเวณองค์ปู่เรานะครับ นี่นะครับพระแม่โสระพีเอ่อพระองค์ปู่นะครับองค์ปู่นะครับแล้วก็บริเวณพระแม่โสระพีนะครับที่เห็นไกลๆนะครับ นี่นะครับจะสูงเข้าไปนะครับนี่นะครับแม่ พระแม่ลานพระแม่โสระพีด้วยนะครับนี่นะครับ และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็ยายฮันนี่นะครับป้าฮันนี่สีกกอกก็ได้เอ่อมาจัดเก็บนะครับบริเวณข้างหน้านะครับนี่นะครับอ่าเดี๋ยวช่วยๆกันนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะไป เอา ที่ปูพื้นออกนะครับนี่นะครับ ครับ ถ่ายคลิปอยู่ครับนี่นะครับนี่นะครับ ผ้านะครับที่เขาปูนะครับเวลานางรำรำกันนะครับก็ จะเอา ใหม่มาปูให้เรียบร้อยนะครับเพราะเมื่อวานนะครับ ฝนตกลมพัดนะครับนะครับนี่นะครับฝนตกลมพัดก็ต้องปูใหม่ให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็ต้องปูใหม่ให้เรียบร้อยนะครับอ่า ทำให้ มันสวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับทำใหม่ ใหม่สวยงามให้เหมือนเดิมนะครับอ่านะครับป้าฮันนี่ก็ กวาดทำความสะอาดตรงหน้าองค์ปู่อยู่นะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็เก็บ ข้าวเก็บของนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือความสวยงามนะครับของหลังองค์ปู่นะครับโอ้มีหมอกหมอกเต็มเลยนะครับหมอกหลังองค์ปู่เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็นี่ก็คือความสวยงามขององค์ปู่นะครับ และบริเวณด้านหลังองค์ปู่นะครับสวยงามมากเลยนะครับมีหมอกเต็มเลยนะครับ หมอกเต็มเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ นี่นะครับหมอกเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับหมอกสวยงามมากเลยนะครับนะครับในตอนเช้านี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ หน้าองค์ปู่นะครับแล้วก็ บริเวณตลาดน้อยนะครับนี่นะครับเป็นบริเวณตลาดน้อยมีหมอกปกคลุมภูผาเต็มเลยนะครับณตอนนี้ นี่นะครับ หมอกเต็มเลยนะครับ หมอกเต็มเลยนะครับ หมอกเต็มมากสวยงามมากนะตอนนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากสวยงามจริงๆเลยนะครับ แล้วก็จะไปดูบรรยากาศนะครับที่ลานพระแม่โสระพีกันนะครับ นี่นะครับจะเดินไปนะครับเดินไปแล้วนะครับ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปที่ลานพระแม่โสระพีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ลานพระแม่โสระพีนะครับ นี่นะครับแล้วก็นี่นะครับก็ในระหว่างทางก็มาดูบ้านนาของต้นฮักกกอกด้วยนะครับ บ้านนาต้นฮักกกอกก็ ทำครัว ต่อข้างหลังอยู่นะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับบริเวณตลาดน้อยนะครับและหน้าบ้านของ น้าต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับเป็นบริเวณตลาดน้อยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ หมอกเต็มสายหมอกไหลเป็นทางเลยนะครับปกคลุมผาไม่เห็นแม้แต่ภูเขาเลยนะครับตอนนี้นะครับ นะครับไม่เห็นแม้แต่ภูเขาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เดินต่อเลยนะครับเดินต่อไปที่ลานพระแม่โสระพีนะครับ ลานเดินต่อไปที่ลานพระแม่โสระพีเลยนะครับ นะครับ อ่านี่นะครับมาที่ลานพระแม่โสระพีเลยนะครับ เดินมาเลยนะครับที่ลานพระแม่โสระพี นะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ ลานพระแม่โสระพีนะครับนี่นะครับ นะครับนี่นะครับก็เป็นลานพระแม่โสระพีนะครับ แล้วก็ลาน พระพรหมนะครับที่อยู่ข้างๆกันนะครับนี่นะครับก็ นี่ก็คือพระพรหมนะครับหน้าละหน้าลานพระพรหมและลานพระแม่โสระพีณตอนนี้นะครับ แล้วก็ บรรยากาศนะครับ ข้างหลังนะครับก็เป็น ท้องทุ่งนะครับเป็นท้องทุ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หลังพระแม่โสระพีนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งข้างหลังนะครับ นะครับนี่นะเป็นลานนะครับข้างหลังนะครับท้องทุ่งนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับนะครับ ทุ่งหญ้าเขียวทุ่งข้าวนะครับนาข้าวนะครับทุ่งนาเขียวขจีมากเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีหมอก ไหลเป็นทางเลยนะครับมีหมอกไหลเป็นทางเลยนะครับเป็นสายเลยนะครับสวยงามมากนะครับเป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับหลังจากที่เมื่อวานนั้นช่วงบ่ายฝนก็ได้ตกนะครับ ตกมาแล้วแล้วก็ เช้านี้ครับก็มีหมอกเต็มเลยนะครับมีหมอกเต็มเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับนี่ก็คือผมอยู่หลัง พระแม่โสระพีนะครับแล้วก็พระพรหมนะครับนะครับผม นี่ครับผมก็อยู่บริเวณข้างหลังนะครับ แล้วก็บรรยากาศท้องทุ่งก็สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ นะครับสายหมอกเต็มเลยนะครับสายหมอกก็เต็มมากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับตอนนี้นะครับผม แล้วก็จะเดินไปที่สะพานนะครับเดินไปที่สะพานชมบรรยากาศบริเวณสะพานเลยนะครับที่สะพานนะครับ นะครับ นะครับนี่ก็คือ หน้าลานพระแม่สรพีนะครับ หน้าลานพระแม่สรพีและพระพรหมนะครับ นี่ก็คือลานพระพรหม นะครับ แล้วก็มาทางซ้ายก็เป็นลานพระแม่สรพีนะครับคืออยู่ติดติดกันเลยนะครับอยู่ติดติดกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ
อายุยืนจริงๆนะพูดถึงก็มาพอดีนะฮะ ต้นฮักกกอก
นะครับอ้าวหวัดดีนะครับนะครับนี่ก็เป็นพี่เสือพาไปนะครับพี่เสือพาไป
นี่คือช่องที่พี่เสือเปิดให้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่วันแรก
ครับก็ขอบคุณพี่เสือนะครับที่เปิดช่องให้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่ครับพี่เสือพาไปนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นโค้ชให้กับต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับสุดหล่อของผมเลยนะครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับสุดหล่อประจำตัวเลยนะครับนี่
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
ผู้ติดตาม เอ่อหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นแล้ว
ครับผม
โอ้ต้องรำแล้วเนี่ย
<laughs>
ป๊าดหนึ่งหมื่นแล้วนะฮะทุกคนนะตอนนี้
ครับทะลุหนึ่งหมื่นไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานนี้
เมื่อไหร่เมื่อวานนี้
ใช่ครับ
โอ้ดีใจด้วยนะฮะนี่นะฮะ
ใช่นะครับทะลุหนึ่งหมื่นเรียบร้อยแล้วนะ
เมล็ดพันธุ์อีกเมล็ดหนึ่ง
นะครับทะลุหนึ่ง
<laughs> เมล็ดพันธุ์อีกเมล็ดหนึ่งนะฮะต้นฮักกกอกนะฮะ
นี่นะครับ
ตอนนั้นถามถามต้นฮักว่าชื่ออะไรต้นฮักบอกชื่อต้น แล้วจะอยากชื่อต้องตั้งชื่อ YouTube ว่ายังไงจะอยากชื่อหนุ่มต้นพี่ต้นบ่าวต้น ต้นกกอกพี่เสือบอกไม่ได้มันไม่เอกลักษณ์มันไม่ชัดมันไม่ชัดมันไม่มีอะไรที่ที่เป็นที่จดจำนะฮะ
ครับผม
พี่เสือก็เลยเติมคำว่าฮักเข้าไปนะก็กลายเป็นต้นฮักหรือว่าต้นรักนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นที่มาของชื่อช่องนี้นะฮะ
ครับผมนี่นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ พี่เสือเปิดเอ่อเปิดช่องแล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าโค้ช
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
ในการ เป็นโค้ชให้นะครับเป็นโค้ชให้นะครับ นะครับก็มีอะไรก็ ที่ไม่เข้าใจก็มาสอบถามพี่ชายคนนี้ได้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ นี่ก็
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับก็ฝากช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับแล้วก็ดีใจนะฮะที่ตอนนี้หมื่น
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ ก็ขอบคุณนะครับนี่นะ
subscribe ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับนี่ครับ
คุณคุณ คณิษฐานะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่น <laughs> อาชื่อช่องอะไรฮะคุณคณิษฐา
สวยงามมากเลยนะครับ <laughs>
ครัวกระเพราอ๋อครัวกระเพราครับ
นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับบริเวณท้องทุ่งนาของเรานะครับ
นี่นะเป็นอีกช่องเล็กๆช่องใหม่ที่เพิ่งเปิดนะฮะ
ตอนนี้นะครับนา
ฝากกระโดดไปกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับชื่อช่อง
ทุ่งนาเขียวขจีไปด้วยต้นข้าวนะครับไปด้วยต้นข้าวนะครับ
ครัวกระ
แล้วก็ท้องฟ้านะครับ
ครัวกระเพราครับ
ท้องฟ้าก็ปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับนี่นะครับ ปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับ
เทพบาลนะครับคุณนพศร
ปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับนี่นะครับ ปกคลุมไปด้วยเมฆนะครับเมฆนะครับนี่นะครับ
คุณธิดาวัน
ที่เป็น
คุณด้วยสาย
เห็นเป็นสีคุนเครือเครือนี่นะก็คือ
คุณไม่ใส่ สวัสดีคุณ
ก็คือเมฆนะครับกำลัง
คุณติ๊ก
หมอกนะครับเมฆหมอกนะครับเป็นเมฆหมอกนะครับ
คุณติ๊กติ๊กกี้นะฮะสวัสดี กดติดตามตอนนั้นเลยค่ะขอบคุณมาก
กำลัง
คุณหญิงทีสวัสดีครับพี่เสือก็ตื่น
ลอย เป็นสายอยู่บนท้องฟ้าเลยนะครับ ก็แทบจะไม่เห็นภูเขาเลยนะครับณตอนนี้นะครับ
ตอนนี้พี่เสือก็ตื่น สวัสดีนะครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ
คุณสุรชัยนะครับผมสวัสดียามเช้าสวัสดี
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เอฟ ซี ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ณตอนนี้นะครับ
คุณต๋องนะฮะพี่เสือเขาว่าลุงนะยูทูบ
ก็ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้ณตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกได้นะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องต้นฮักกกอกได้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นะครับที่แวะเวียนเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะเขามีอะไรกันนะครับ ตรงนู้นนะครับเขามีอะไรกัน เราไปดูกันสิครับ นะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าเขามีอะไรกันณตอนนี้นะครับ นะครับรถคันสีขาวนะครับ ของใครเอ่ย เจ้าประจำที่มาเมื่อวานหรือเปล่านะครับ เจ้าประจำที่มาเมื่อวานหรือเปล่านะครับ ที่ เปิดเพลงของลุงไทยบ้านนอกนะครับ นะครับอ่านะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าเป็นรถเจ้าเดิมหรือเปล่านะครับ ไปดูกันสิครับ ไปดูกันเลยนะครับ อ้าว นะครับนี่นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นรถใครนะครับ นะครับ ไปดูกันนะครับว่านะครับ ไปดูกันว่าใช่รถเจ้าเดิมที่มาเมื่อวานไป มาขายของเมื่อวานเป็นวันแรกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ อ่า อ้าวนะดูขอดูดิครับว่าใช่หรือเปล่าไอ้รถคุ้นๆนะครับรถคุ้นๆแล้ว ขอดูหน้าเจ้าของรถหน่อยนะครับ อ้าวเป็นเจ้าเดิมเลยครับพี่สวัสดีครับพี่บ่าวต่อยครับ
ครับเจ้าเดิมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่าตอนนี้ก็มาขายกับข้าวเหมือนเดิมนะครับ
เราเราเราให้ฟังไง
ปกติจะเห็นบ่าวต่อยมาไลฟ์สดตอนเช้าเนาะ
เราให้ฟังไงอาชีพเฮาแต่ก่อนนี่เป็นจังได
นี่นะครับ
อาชีพแต่ก่อนก็
มาที่นี่
เอ่อจะ
นี่นะครับก็เป็นรถ
ขายกล้วยครับผม
นะครับ ของพี่บาต่อยนะครับ นะครับก็มีทั้งหมูทั้งผักนะครับนะ มีทั้งหมูทั้งผักต่างๆเลยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับแล้วก็ อย่าลืมดูคลิปดูไลฟ์สดสักคนละ สามถึงห้า นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับเพื่อ
เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน
อ่า
ยายสมรสั่งหมูเอาไว้นะเดี๋ยวพี่เสือไปเอาตังค์ก่อนนะครับ
เอ ไอ นะครับก็จะได้นำเข้าระบบด้วยนะครับแล้วก็
ยายเอาขาไอ้เอากล้องมาใส่ในนี้ก่อน
อ่า อย่าลืมดูโฆษณาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับสนับสนุนผลิตภัณฑ์ไลท์แม็กนะครับไลท์แม็ก ชามาดิพีชผลิตภัณฑ์กาแฟกกอกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ลีอานะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์รูทีนแซดบายมั่งมีนะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับก็คือเป็นการสนับสนุนการสร้างรายได้นะครับ เอฟ ซี ต้องท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับผ่านทางช่องต้นฮักกกอกนะครับ นะครับก็เบอร์โทรนะครับก็ศูนย์หกสาม สองสองสามเก้าศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์หกสาม สองสองสาม เก้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ